สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูสุฒิมา อิ่มอำไพหรือคุณครูตี้กันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเด็กๆอ่านเกี่ยวกับบัญชีคำพื้นฐาน ในชุดที่ ยี่สิบสอง กันนะคะเด็กๆสิ่งแรกที่เด็กๆจะต้องทำก็คือหยิบหนังสือบัญชีคำพื้นฐานขึ้นมานะคะแล้วก็เปิดไปที่ชุดที่สิบสองกันเลยนะคะเด็กๆหลังจากนั้นให้เด็กๆฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะโดยเริ่มที่คำแรกกันเลยนะคะ คำแรกคนขายอ่านว่าคนขาย คนขายของอ่านว่าคนขายของ คนไข้อ่านว่าคนไข้ คนป่วยอ่านว่าคนป่วย คนร้ายอ่านว่าคนร้าย ครูประจำชั้นอ่านว่าครูประจำชั้น ครูใหญ่ อ่านว่า ครูใหญ่ ควบคุมอ่านว่าควบคุม คัดไทยอ่านว่า คัดไทย ค้าขายอ่านว่า ค้าขาย คิดถึงอ่านว่าคิดถึง ง่วงนอนอ่านว่า ง่วงนอน งานบ้านอ่านว่า งานบ้าน จงรักภักดี อ่านว่า จงรักภักดี เจ็บป่วยอ่านว่าเจ็บป่วย เจ็บปวดอ่านว่าเจ็บปวด เจ้าของอ่านว่าเจ้าของ เจ้าชายอ่านว่าเจ้าชาย เจ้าฟ้าชายอ่านว่า เจ้าฟ้าชาย แจ่มใส อ่านว่าแจ่มใส ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบัญชีคำพื้นฐานในชุดที่ ยี่สิบสอง นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะ เริ่มมีสี่พยางค์สามพยางค์และก็สองพยางค์นะคะ เด็กๆต้องฝึกฝนฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ จะเป็นคนที่อ่านเก่งนะคะ แล้วก็พูดเก่งพูดคล่องนะคะ ในอนาคตข้างหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ หลังจากที่เด็กๆฝึกอ่านตามคุณครูเสร็จนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกอ่านจนให้คล่องแล้วถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ส่งคุณครูอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ